ไวรัสซิก้า ไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดในละตินอเมริกาขณะนี้ และอาจจะแพร่ระบาดมายังประเทศไทย ที่สำคัญ ไวรัสซิก้ามีพาหะนำโรคคือยุงลาย นอกจากยุงลาย เชื้อไวรัสซิก้านี้สามารถติดต่อช่องทางอื่นๆได้แก่ การถ่ายทอดเชื้อจากมารดาสู่ทารกในครรภ์หรือระหว่างการคลอด ถ่ายทอดผ่านทางน้ำนม การมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสซิก้า การถ่ายทอดเชื้อจากมารดาสู่ทารกในครรภ์จะทำให้เด็กในท้องเกิดภาวะตัวเล็กสมองพิการครับ โดยปกติประเทศไทยจะพบผู้ป่วยไข้ซิก้าปีละประมาณ ห้า ราย แต่ในปัจจุบันพบผู้ป่วยไข้ซิก้าแล้วกว่า หกร้อย ราย และมีทารกที่คลอดออกมาและเกิดภาวะกะโหลกศีรษะและสมองเล็กแล้วถึง สิบสาม คน ซึ่งถือว่าเป็นอุบัติการณ์ของโรคไข้ซิก้าที่สูงกว่าปกติอย่างมากครับ โรคไข้ซิก้าจะมีระยะฟักตัวของโรคเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงเจ็ด วัน หลังโดนยุงกัด ในระยะ เจ็ด วันที่เริ่มมีไข้ จะมีปริมาณของเชื้อไวรัสในกระแสเลือดจำนวนมาก หากถูกยุงกัดในช่วงนี้จะสามารถแพร่กระจายเชื้อให้แก่ผู้อื่นได้ อาการที่พบบ่อยได้แก่ มีไข้ มีผื่นแดง เยื่อบุตาอักเสบ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะซึ่งโดยปกติแล้วอาการเหล่านี้จะเป็นเพียงเล็กน้อย ไม่รุนแรง และเป็นอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน หากมีอาการที่สงสัยว่าอาจเป็นโรคนี้ โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ ควรรีบปรึกษาแพทย์ และเข้ารับการรักษาทันทีครับ ในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคไข้ซิก้า การรักษาทำได้ด้วยการรักษาตามอาการครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ ใช้ยาพาราเซตามอล เพื่อลดไข้หรือบรรเทาอาการปวดทั้งนี้ห้ามรับประทานยาแอสไพริน หรือยากลุ่มลดการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เนื่องจากยาบางชนิดเป็นอันตรายสำหรับโรคนี้ โดยอาจทำให้เลือดออกในอวัยวะภายในได้ง่ายขึ้นครับ ดังนั้นการป้องกันไวรัสซิก้าทำได้โดยป้องกันยุงกัดเป็นหลัก ธรรมชาติของยุงลายจะชอบกัดในเวลากลางวัน การสวมเสื้อผ้ามิดชิดอยู่ในมุ้งหรือใช้มุ้งลวดช่วยลดความเสี่ยงของการโดนยุงกัดได้สิ่งสำคัญคือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับ หญิงตั้งครรภ์หรือมีแนวโน้มจะตั้งครรภ์หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการระบาด แต่หากจำเป็นต้องเดินทาง ควรปรึกษาแพทย์และป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดครับ